สวัสดีครับพบกับผมแล้วนะครับกับอาจารย์เชนชัดเจนกับดวงชะตาในวันนี้นะครับดวงชะตาในวันนี้จะเป็นยังไงเรามาดูกันครับตาที่เกิดวันจันทร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับช่วงนี้คุณเนี่ยเสียเปรียบนะนะมีแต่จ่ายจ่ายออกอย่างเดียวคุณมองว่าทุกอย่างที่คุณเจอตอนนี้ครับมันมีแต่เรื่องต้องใช้เงินนะครับไม่ว่าจะต้องทำงานไม่ว่าจะต้องเดินทางไม่ว่าจะต้องการติดต่อประสานงานอะไรก็ตามนะครับคุณต้องใช้เงินเบิกทางอย่างเดียวเลยซึ่งในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะลำบากมากเพราะอะไรฮะเงินก็หายากเงินเก็บก็แทบจะไม่เหลือแถมไปดีลงานไปคุยงานยังต้องควักตังค์จ่ายก่อนอีกอาจจะต้องไปเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำเขาหรืออาจจะต้องซื้อของขวัญไปให้โอ้ยหวังนะครับคุณก็หวังว่าคุณเนี่ยจะได้โปรเจกต์นั้นๆแต่ที่ไหนได้ฮะคุณมีเกณฑ์ที่จะเสียตังค์ฟรีนะครับคนวันจันทร์นี้ก็ระวังการจับจ่ายใช้สอยหน่อยดูทิศทางลมดีๆนะครับ คนวันจันทร์ครับดวงชะตาที่เกิดวันอังคารเป็นไงเดี๋ยวมาดูกันครับครอบครัวสุขสันต์มีความสุขตอนนี้คุณนะครับเรื่องครอบครัวดีมากนะครับเรื่องคนในครอบครัวดีมากมีโอกาสที่คุณจะมีน้องนะครับถ้าเกิดคุณมีแฟนนะครับมีโอกาสที่จะท้องนะครับมีลูกนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงโปรเจกต์งานที่คุณวางไว้นะครับตอนนี้ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณเฮงมากๆนะครับคุยงานไปคุยอะไรไปโอ้ยปิดงานได้ช่องทางมามีทุกอย่างมีแต่คนเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคนวันอังคารในช่วงนี้นะครับถ้าโปรเจกต์อะไรที่เตรียม run เอาไว้งานอะไรที่คุยเอาไว้แผนงานอะไรที่จะทำในข้างหน้านี้ตอนนี้เตรียมตัวได้เลยครับคุณกำลังจะได้ทำแล้วครับคุณวันอังคารครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธเป็นยังไงเรามาดูกันครับช่วงนี้ให้ให้คุณเกี่ยวกับงานฟรีแลนซ์งานที่ปรึกษาเกี่ยวกับทางด้านวงการบันเทิงนะครับคุณวันพุธเนี่ยถ้าคุณทำงานด้านต่างๆอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นงานอีเวนต์งานแมสคอตงานอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องงานที่กล่าวมาในข้างต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นงานสอนงานที่ปรึกษางานอีเวนต์ช่วงนี้ให้คุณกับคุณนะครับงานท่องเที่ยวต่างประเทศให้คุณกับคุณนะเพราะว่าตอนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนจากโปรเจกต์งานที่จากโปรเจกต์งานที่คุณทำนะครับคุณวันพุธเนี่ยโหช่วงนี้ดีจริงๆเลยฮะการเงินเริ่มมาแล้วครับใช่ครับจะสิ้นปีแล้วครับโหโปรเจกต์เตรียมเลยเลยครับ คุณพุธครับดวงชะตาที่เกิดวันพุธกลางคืนเป็นไงเรามาดูกันครับงานที่คุณคาดหวังไว้ งานที่คุณทำเอาไว้ตกลงกันไม่ลงตัวจะเรียกว่าตกลงไม่ลงตัวอย่างเดียวก็ไม่ถูกต้องเรียกว่าตกลงกันลงตัวแล้วแหละแต่ผลตอบแทนคุณคิดว่าคุณจะได้สิบส่วนผลตอบแทนที่คุณวางเอาไว้ว่าคุณอาจจะได้เยอะนะครับอาจจะได้ครึ่งนึงอะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้ขนาดนั้นนะครับผลเวลาผลสุดท้ายจริงๆคนที่หุ้นกับคุณอ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่นกลายเป็นว่าคุณอาจจะได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่กำไรที่คุณคิดว่าคุณจะต้องได้นะ เหนื่อย คนวันพุธกลางคืนในวันนี้นะโดนคนผิดกับพูดกับคุณนะครับเรื่องผลประโยชน์ล้วนๆเลยครับคนวันพุธกลางคืนครับดวงชะตาที่เกิดวันพฤหัสเป็นไงเรามาดูกันครับช่วงนี้กำลังใจดี โอ้ยกำลังใจดีมากๆนะครับมีแต่คนที่ให้กำลังใจดีกับคุณคอยฮิวใจคุณนะคุณมีเรื่องเครียดอะไรหันไปทางไหนก็มีแต่คนบอกโอ้มาเฮ้ยพี่ช่วยไว้เอ้ยไม่เป็นไรนะน้องเออไม่เป็นไรนะพี่โอ้ย วันนี้ดีนะฮะมีแต่คนมาฮิวใจคุณมีแต่คนมาโอ้คุณน่ะเออเหนื่อยคุณก็คุยกับคนรักคุณเหนื่อยคุณก็คุยกับคนข้างๆคุณครับเขาจะโอ้คุณดีนะแต่ช่วงนี้ให้ระวังนิดนึงฮะถ้าเรื่องงานมันมีงานเข้ามาซ้อนสองสามงานนะครับให้ตัดสินใจเลือกงานดีๆนะครับรักพี่เสียดายน้องรักน้องเสียดายเพื่อน ลำบากใจนะถ้าเรื่องงานคนพฤหัสครับ ดวงชะตาที่เกิดวันศุกร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจอะไรกับใครนะถ้าคุณเกิดทะเลาะกับแฟนนะครับก็ไปง้อแฟนซะเผาๆหน่อยผมรู้ว่าคุณถูกผมรู้ว่าเอ้าก็ทำไมก็อย่างนี้อ่ะเอ้าก็ถูกอ่ะคุณครับก็แฟนคุณน่ะมันงอนคุณเพราะคุณไม่ตามใจมันเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะว่าคุณจะเป็นคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงนะครับง้อก็เถอะครับง้อแล้วจะดีเพราะอะไรเวิ่งหัวฟัดหัวเหวี่ยงกันอยู่นั่นน่ะโอ้ยรู้ว่าคุณถูกใช่สิ่งที่คุณทำมันถูกแต่บางครั้งคุณต้องขอโทษก่อนเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีนะเออเขาขี้งอนอย่างนี้แหละแฟนคุณเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยคนวันศุกร์ในวันนี้นะครับคุณเนี่ยมีแต่เรื่องแฟนขี้งอนจริงๆวันศุกร์ครับชะตาที่เกิดวันเสาร์เป็นยังไงเรามาดูกันครับมีเรื่องลึกลับซับซ้อนบอกใครไม่ได้อยู่ในใจเป็นเรื่องที่เครียดเป็นเรื่องที่เศร้าไอ้เรื่องที่เศร้านี่ไม่เท่าไหร่ช่วงนี้คุณโดนบังคับให้ต้องไปอบรมอะไรสักอย่างหนึ่งโดนบังคับให้คุณจะต้องไปสอนใครทั้งอย่างโดนบังคับให้คุณต้องไปเรียนอะไรเพิ่มเติมสักอย่างนึงทั้งที่คุณไม่ได้อยากไปใช่ครับมันเป็นหน้าที่ก็จริงนะแต่คุณก็ไม่ได้อยากจะคือจะอืออะไรกับมันเท่าไหร่ใจนี่โหอีกแล้วทำไมต้องกูวะอีกแล้วทำไมต้องฉันวะใช่ครับมันเป็นหน้าที่คุณคุณต้องต้องทำนะครับทำใจนะครับ คนวันเสาร์ครับดวงชะตาคนที่เกิดวันอาทิตย์เป็นยังไงเรามาดูกันครับคนวันอาทิตย์ช่วงนี้เฮงจริงๆฮะระวังเพื่อนคุณจะชวนคุณไปลงทุนแล้วได้ดิบได้ดี ได้ดิบได้ดีฮะตอนนี้ถ้าคุณทำกิจการร่วมกับเพื่อนนะครับเกี่ยวกับคนสนิทนะครับร่วมกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมรุ่นนะเพื่อนของคุณจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองทำอะไรก็โอ้โหเห็นเงินครับถึงแม้ว่าคุณจะลงทุนสูงแต่คุณก็ได้รายได้สูงครับโชคโกยฮะช่วงนี้ครับคนวันอาทิตย์นี่ช่วงนี้โปรเจกต์งานดีเพื่อนดีเพื่อนนำโชคมาให้ครับคนวันอาทิตย์ครับ